สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สามเหรียญ Hangman แล้วก็เป็นไพ่ Four of Wands King ถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะครับ ราชินีถือไม้ แล้วก็ไพ่ Nine of Pentacles สองไม้ The Hermit ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็นไพ่ The World อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ The Lover นะครับไพ่เนี่ยเปิดขึ้นมาดีแทบทุกใบแต่ตัวตนเนี่ยได้เป็นไพ่ The Hangman ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับอะไรที่คุณกำลังวิตกกังวลกำลังมีประเด็นมีปัญหาความอึดอัดใจเหมือนมันกำลังจะผ่านพ้นไปได้เพราะมีไพ่ The World มาแก้แล้วดังนั้นชาวราศีสิงห์ไม่ต้องตกใจกับไพ่ The Hangman นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเนาะพยายามมีสติในการดูไพ่ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองเนี่ยรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Hangman The Hangman เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะกดดันมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจคิดอะไรมักจะเหมือนบางทีก็ผิดทางบางทีก็เหมือนกับคิดไปแล้วทำแล้วผลลัพธ์มันออกมาตรงกันข้ามมันดูเหมือนไม่เป็นใจเลยอะไรในสิ่งที่เราอยากทำมันกลับเป็นอีกแบบหนึ่งหรืออะไรที่เราอยากจะไม่ให้มันเป็นมันกลับเป็นอีกแบบหนึ่งเนี้ยมันทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดใจความรู้สึกเป็นกังวลกระอักกระอ่วนใจอะไรแบบนี้ครับดังนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณต้องพยายามนิ่งก่อนเงียบก่อนนะครับกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการตกผลึกเพราะบางทีแล้วเนี่ยการที่คุณคิดอะไรมักจะผิดที่ผิดทางผิดเวลานะครับเพราะว่า The Hangman เนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ mindset อารมณ์ความรู้สึกถ้าคุณมี mindset แบบไหนคุณต้องรู้จักปรับอีกมุมมองความคิดแบบหนึ่งถ้าคุณทำแล้วมันดีแปลว่ามันก็คือดีแต่ก็ต้องระมัดระวังอะไรที่ ทำไปแล้วมันไม่ดีให้รู้เลยว่าคุณกำลังทำผิดทาง คุณต้องทำอีกตรงกันข้าม แล้วคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี อย่างที่บอกว่าไพ่สรุปขึ้นเป็นไพ่ The World จริงๆอ่ะไพ่ดีแทบทุกใบเลยเหลือไพ่ Hangman ตัวตนเนี่ย แปลว่ามันจะดีหรือร้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเรา มุมมองอารมณ์ความรู้สึก mindset นะครับ แปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยคิดอะไรทำอะไรอาจจะผิดที่ผิดทาง ดังนั้นลองกลับมุมมองใหม่ ลองปรับมุมมองใหม่ ปรับความคิดใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ไพ่ The World หมายถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของการจบสิ้น ไพ่ของการเริ่มต้น ไพ่ของการที่ตัวคุณเองจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จดี ดังนั้นอะไรที่คุณคิดได้นะครับ หรือกำลังแบบมี mindset แบบไหนเนี่ย ต้องลองชั่งใจดูก่อนว่าบางทีแล้วนะอาจจะผิดทิศผิดทาง ลองปรับดูมุมมองตรงกันข้ามเผื่ออาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีกว่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไพ่เนี่ยมันเตือนขึ้นมาว่าถ้ามันผิดที่ผิดทางก็รู้จักปรับเปลี่ยนซะ อย่าจมอยู่กับที่เดิมนะครับ เพราะจมอยู่กับที่เดิมมันจะไม่มีการพัฒนาไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือไม่สามารถหลุดพ้นได้ แต่ถ้าเรารู้จักที่จะปรับมุมมอง ปรับการเปลี่ยนแปลงไพ่ The World มา มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น เชงรูปแบบใหม่ที่ดีขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ พยายามคิดพยายามตัดสินใจหรือพยายามแบบตกผลึกกับในเรื่องของความรู้สึก mindset ของเราให้ดีนะครับ คนเราเนี่ยเวลาจะดีหรือจะร้ายเนี่ยบางทีเนี่ยอยู่ที่ mindset คำว่า mindset เนี่ยหมายถึงระบบกระบวนการการคิดการตัดสินใจกับในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เราอยากจะมีอยากจะทำเนี่ยนะครับ ถ้าเรามี mindset ที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราทำไม่ถูกที่ถูกเวลา มันก็อาจจะยังไม่ดีพอ หรืออาจจะยังดูยากลำบากอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่ The Hermit มาแปลว่าเราต้องรู้จักที่จะคิดและไตร่ตรองกับแผนการกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังคิดด้วยว่าเรามาถูกทางหรือยัง ถ้าไม่ถูกคุณรีบปรับรีบเปลี่ยนซะ อย่าจม เพราะว่าไพ่บอกเตือนขึ้นมาว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ย บางทีเราอาจจะหลงทิศหลงทาง เราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบ คิดไปอย่าง แต่เวลาผลลัพธ์ในสิ่งที่ทำมันอาจจะตรงข้ามอีกอย่างหนึ่ง เพราะเราอาจจะทำไม่ถูกที่ถูกเวลาถูกทาง ดังนั้นเนี่ยตกผลึกอีกครั้งหนึ่ง คิดก่อนตัดสินใจให้ดีก่อนกับการที่เราจะเลือกทางเดินใหม่นะครับ อะไรที่มันมีความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องรอดูจังหวะรอดูโอกาสไปก่อน สองไม้ปรากฏขึ้นมา แต่สองไม้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น สองไม้หมายถึงความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันยังไม่มากพอ แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ เราสามารถปรับได้ เราสามารถที่จะพัฒนาได้ เพราะมันมีสี่ไม้มาแล้วนะครับ สองไม้เนี่ยสังเกตดูนะครับว่าอ่ะยกตัวอย่าง อย่างรถ รถมอไซค์กับรถยนต์ รถยนต์เนี่ยมีสี่ล้อ ก็เหมือนสี่ไม้ ส่วนรถมอไซค์มีแค่สองล้อ ก็เหมือนมอไซค์ มอไซค์กับรถยนต์อันไหนมีสิทธิ์ล้มได้มากกว่ากัน คำตอบก็คือมอไซค์ถูกไหม ถ้าเราทรงตัวไม่ดีรถรถมอไซค์ก็ล้มได้ แต่รถยนต์น่ะไม่จำเป็นต้องทรงตัว เพราะมันมีความมั่นคงอยู่แล้ว เพราะสี่ไม้มันก็คือสี่ขา ดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าอันนี้คือผมเปรียบให้คุณฟังเห็นภาพเลยนะครับว่าเห็นไหม การที่เรามีการงานสองขาเนี่ย มันก็เหมือนเรามีแกนสมองสองแกนน่ะนะครับ ลองลองไปดูคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆ คอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆอ่ะเขาว่ามันเป็น single core แล้วก็ dual core ใช่ไหมครับ ทีนี้มาก็เป็น four four ก็คือหมายถึงสี่แกนสมอง ตอนนี้เป็นแปดแล้วเงี้ย เห็นไหม มันก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นเลเวลเลเวลเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเราก็ค่อยๆไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป มันก็จะค่อยๆมีความมั่นคงต่อเนื่องไปในอนาคตข้างหน้า โฟกัสในระยะ long term นะครับ long term คือยาวนาน คือชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะครับ เพราะว่าเกิดในราศีธาตุไฟ กลางธาตุด้วย แต่ยังดีที่ไม่ใช่ราศีเมษ ถ้าราศีเมษนี่คือพุ่งทะยานเลย แต่ไอ้ราศี สิงห์อย่างน้อยใครใจร้อนแต่ก็ยังมีเหตุและมีผลอยู่นะครับ ในการตัดสินใจต้องชัวร์ต้องเมคก่อน อันเนี้ยโอเคนะครับ บริหารจัดการก่อนนะ มีราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้หมายถึงความโดดเด่น หมายถึงการแบบจัดการบริหารหรือการที่แบบมองการไกลในอนาคต การต่อยอดการพัฒนาที่ดีนะครับ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นโดดเป็นเด่นด้วย ดังนั้นเนี่ยราชินีถือไม้มาเนี่ยจะกระตุ้นให้สองไม้เนี่ยนะครับค่อยๆพัฒนาไปมองในระยะยาว พอระยะยาวพอมันก็จะทำให้คุณเติบโตและมั่นคงได้ถึงสี่ไม้ เห็นไหมครับ มันเป็น step เลย แต่คุณต้องใช้หลักการบริหารการจัดการ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จขึ้นไปนะครับเป็นหัวหน้างาน เป็นรองหัวหน้างานอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะราชินีถือไม้ขึ้นมา ถึงแม้จะไม่ใช่คิงถือไม้นะครับ แต่ได้คิงเหรียญนะ แสดงว่าการเงินดีมาก เดี๋ยวเราไปถึงการเงินทีหลังเนาะ เอาการงานก่อน การงานเนี่ยมีการเติบโต มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ ในสายงานในการเติบโตความโดดเด่นของคุณเนี่ยไม่เป็นรองใครเท่าไหร่เลยนะ ถึงแม้จะไม่ได้แบบ พุ่งทะยาน แต่อย่างน้อยราชินีถือไม้ก็คือเก้าเต็มสิบอะนะครับ มันก็ไม่ขี้เหร่หรอก อืม มันก็คือโดดเด่นในระดับหนึ่งเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยเติบโตพัฒนาได้ดีมากๆกับในเรื่องของศักยภาพ ในเรื่องของการงานนะครับ การคิดการตัดสินใจค่อยเป็นค่อยไป อย่างที่บอกว่าเราต้องพยายามปรับมุมมอง ปรับความคิด และก็พยายามอย่าจมปลักอยู่กับสิ่งเดิมๆ เปลี่ยนแปลงซะ The World คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ The Hermit คือการเรียนรู้ การพัฒนาอะไรที่เราไม่รู้ อะไรที่เราไม่เห็น อะไรที่เราไม่มั่นใจ ให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมซะนะครับ เรียนรู้ซะ ในโลกใบนี้มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณอยากเรียนอะไร คุณอยากหาอะไร search Google เข้าไปเลยนะครับ หรืออยากได้แรงบันดาลใจ อยากได้ inspiration ใหม่ๆนะครับ ดู YouTube ก็ได้เนาะ อืม คุณก็จะได้ลักษณะของสิ่งต่างๆ ที่มีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณเอง แล้วเราก็จะเติบโตและพัฒนาขึ้นไปและมั่นคงดีขึ้น การงานจะพัฒนาเติบโตในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับใครที่มีความอึดอัดใจถ้าเป็นในเรื่องของการงาน แปลว่าเราต้องพยายามกลับมาศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองก่อน เผื่ออาจจะมีแนวทางหรือตกผลึกกับการเลือกทางเดินอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวคุณเองอาจจะดีขึ้นนะครับ และคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลด้วย บางทีเนี่ยในช่วงประมาณปีใหม่ บางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือไปต่างจังหวัดไกลๆ เช่นคุณอยู่ เอ่อ กรุงเทพ คุณก็อาจจะเดินทางไป ภาคเหนือนะครับหรือเดินทางไปภาคอีสานไปภาคใต้อะไรแบบนี้ครับ เป็นการเดินทางแบบข้ามภาคอะประมาณนั้น ก็อาจจะมีการเดินทางไกลแบบนี้ได้นะครับ น้อยสุดก็ต่างจังหวัดไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตา เพราะมันเป็นช่วงหนึ่ง เอ่อ ถึงสิบห้า มกรานะครับ ก็คือช่วงปีใหม่พอดีเนาะ ในช่วงต้นมันก็ยังอาจจะเป็นการแบบเดินทางประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ เอ่อ สภาวะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบรอบตัวของตัวเองของตัวคุณเองยังมีโอกาสมีไพ่ The Lover The Lover แปลว่าคุณยังติดต่อสื่อสารประสานงานกับบุคคลอื่นได้ดีนะครับ ถึงแม้อาจจะมีความกดดันในเรื่องของความสำเร็จบ้าง กดดันในเรื่องของการทำใน mindset ของตัวเอง จริงๆอ่ะความกดดันอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ได้อยู่ที่บุคคลอื่นนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย สังเกตดูว่ามันไม่ได้มีไพ่ห้าไม้ ไม่ได้มีไพ่ห้าดาบเนาะ แต่มันเป็นไพ่ตัวตนของเราเอง แปลว่าเรากดดันด้วยความรู้สึกของตัวเราเองเป็นหลักเลยนะ เออ นะครับ ดังนั้นเนี่ยคือไพ่ The Lover แบบว่ายังมีเพื่อนคู่คิดผู้การกระทำยังมีคนคอย เอ่อ นับถือสนับสนุนกับตัวคุณ ยังมีคนคอยแบบเป็นห่วงเป็นใยกับตัวคุณนะ ไพ่ The Lover มาบรรยากาศการทำงานทุกอย่างยังพอไปได้ยังโอเคอยู่ ในระดับที่ยังดีอยู่เลยนะ เพียงแต่ถ้าเราไม่เอาใจไปผูกติดกับตัวเองมากเกินไป หาทางออกให้กับตัวเองนะครับ ประมาณนั้นหรือพี่ข้อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณอาจจะตกผลึกและคิดอะไรได้มากกว่าที่เป็นเนาะ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของเอ่อเด็กถือถ้วยอีกนิดนึง เด็กถือถ้วยเนี่ยแปลว่าพยายามประคับประคองหรือการที่เปิดโลกในทางมุมบวกให้มากขึ้นหน่อยนะครับ เรียนรู้ให้มากหน่อย เพราะแฮงแมนตอนนี้เรารู้สึกว่ากดดันเหนื่อยหนักกับการแบกภาระหลายๆสิ่ง และรู้สึกว่ามันไม่เป็นใจ รู้สึกกดดันตัวเอง แต่ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะค่อยๆปล่อยใจให้เป็นอิสระ แล้วอาจจะต้องไปหาสิ่งต่างๆที่ว่าผ่อนคลายตัวเอง เด็กถือถ้วยเนี่ยมันคือลักษณะของการที่เราอาจจะเปิดรับพลังงานในทางมุมบวกนะครับไปหามุมเล็กๆทำงานอดิเรกหรือไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้เรามี inspiration ใหม่ๆมีแรงบันดาลใจใหม่ๆจุดเล็กๆเนี่ย inspiration เล็กๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอะมี ความรู้สึกที่แบบเปิดรับและดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับอะไรแบบนี้อย่ามองข้ามอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับกับในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับได้เป็นไพ่สามเหรียญอัศวินถือเหรียญเอาสองใบนี้ก่อนเนาะ อัศวินถือเหรียญคือการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของสภาวะการเงินส่วนไพ่สามเหรียญแปลว่าใครค้าขายกันใครลงทุนยังมีโอกาสที่จะเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนมีลูกค้าเข้ามาแวะเวียนมีคนจ้างงานมีคนจ้างทำโดยเฉพาะใครทำงานเกี่ยวข้องกับงานเอ่อบริการนะครับเช่นงานช่างงานฝีมืองานแบบอะไรแบบนี้ยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เสมอๆยังได้ความเมตตาใครที่ดีลกับลูกค้านะครับขายประกงประกันขายในนงในหน้าก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีปิดจ็อบดีลงานได้ดีนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะแล้วก็มีอัศวินถือเหรียญการเงินจะมีสภาพคล่องเรื่อยๆแล้วค่อยๆเติบโตพัฒนาที่ดีขึ้นเพราะมีไพ่คิงถือเหรียญมาคิงถือเหรียญคือ advance สุดๆในเรื่องของสภาวะการเงินนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยจะค่อยๆเติบโตและพัฒนาทำให้การเงินเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะมีคิงถือเหรียญมาประสบความสำเร็จแบบ เยอะมากๆแหละอืม นะครับมันก็หมายถึงว่าเราอาจจะมีการพัฒนาการเติบโตการแบบมี connection ดีนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บหอมรอมริบการเงินต่อยอดผลผลิตในเรื่องของการเงินดีขึ้นนะครับมีรายได้หลายช่องทางแบบนี้เป็นต้นมันก็จะมีโอกาสของความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยการเงินของชาวสิงห์ถือว่าประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับไม่มีไพ่เสียในเรื่องของการเงินด้วยนะแสดงว่าการเงินนั้นคือเติบโตดีรัวๆเลยทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภของชาวสิงห์กันบ้าง ขอไพ่โชคลาภให้กับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ด้วยนะครับสำหรับครึ่ง เดือนแรก เด็กถือถ้วย เจ็ดเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายได้เจ็ดดาบโอเคครับมีโอกาสถูกรางวัลโชคลาภอยู่พอสมควรเนาะแต่ก็ต้องเทคความเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าคือบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่องนี้ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการแบบซื้อลาภลอยการลงทุนขนาดนั้นแต่แค่มาชี้แนะให้สำหรับใครที่ต้องการการแนะแนวทางในการแบบเอ่อหา ผลตอบแทนผลรายได้ต่างๆนะครับ อันนี้เราไม่ปิดกั้นเนาะ เพราะหลายคนมัน negative ว่าไม่อยากให้พูดเรื่องของการชักจูงการลงทุนใดๆ คือไพ่เจ็ดดาบเนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องระมัดระวังนิดนึง ใครมาชวนคุณลงทุนเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปลงทุนนะครับ รอดูจังหวะรอดูโอกาสก่อน แต่คุณจะได้โชคได้ลาภจากการลงทุนของตัวเองที่ไม่ใช่ความเสี่ยงของคนอื่น เป็นความเสี่ยงของตัวเอง แต่ก็อย่าเสี่ยงมากเกินไป เพราะเจ็ดดาบบางทีคุณอาจจะเหมือนใจใหญ่ใจโตอยากจะลงทุนมากเกินไป อันนี้ก็ต้องปรับแผนกลยุทธ์นิดนึง เจ็ดดาบหมายถึงกลยุทธ์ในการลงทุน บางคนเนี่ยอาจจะทำสินทรัพย์เสี่ยงเนาะ แบบเออ เทรดนะครับ เทรดหุ้นกองทุนหรือคริปโตใดๆอะไรแบบนี้มีกลยุทธ์อาจจะรอนะครับ ผลประกอบการต่างๆเนี่ยไพ่ใบนี้เลย Seven of Pentacles แปลว่ามีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ดีนะครับ กับในเรื่องของผลตอบแทน แต่วงเล็บนะ เพราะว่าเจ็ดดาบมามันก็ยังไม่ชัวร์เนาะ ใครที่ไม่ได้เก่งพอไม่มีเทคนิคไม่มีอะไรในการรองรับก็อย่าเทคความเสี่ยงเยอะจนเกินไปเอาแต่พอดีเนาะ อย่าโลภจนเกินไปนะครับ ลองบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วย เด็กถือถ้วยคือมีโอกาสที่จะมีข่าวดี หรืออาจจะมีการถูกรางวัลได้เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ใหญ่ไม่โตสักเท่าไหร่หรอก แต่ก็มีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรก็ลองพิจารณาดูตามความเสี่ยงของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้เราไม่ได้เชียร์เนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ